แน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์นอกจากคุกกี้รันแล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เอออสีเพื่อนชาวกินน้ำเบ็ดคอนเนลวันนี้ครับก็คลิป patch นี้ปั้นอะไรดีกันเนาะประจำอัปเดตล่าสุดก็จะเป็นคุกกี้รสคาโนลี่เนาะก็เป็น patch ของเดือนพฤศจิกายนนะผมเป็นช่วง patch ต้นเดือนนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะผมว่าจะมีคุกกี้ตัวไหนน่าปั้นกันบ้างเนาะโอเคเรามาเริ่มกันด้วยคุกกี้ห้าอันดับน่าปั้นกันนะผมอันดับหนึ่งนะผมผมยังยกให้เป็นคุกกี้รส Blue Slush เนาะ Blue Slush เนี่ยยังเป็นตัวที่ดีเกือบที่สุดเหมือนเดิมนะใน patch นี้ด้วยความที่มันสามารถเล่นทำแต้มได้ทั้งสามด่านแล้วก็แต้มเนี่ยอยู่ในระดับโอเคทั้งสามด่านเลยนะแล้วก็มันสามารถโยกย้ายไปเล่นเป็นผลัดสองก็ได้แถมในการเล่น Breakout เนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้าง meta มากๆคือเป็นตัวที่หยิบปั้นมาใช้งานคุ้มค่ามากนะผมก็เลยให้เป็นตัวอันดับหนึ่งใน patch นี้ไปเหมือนเดิมนะครับอันดับสองนะผมผมยกให้เป็นคุกกี้รส Butter Pretzel เนาะ Butter Pretzel เนี่ยหลังจากที่ buff มาใน patch นี้เรียกได้ว่าค่อนข้างกลับมามากๆนะผมในการเล่นทั้งสามด่านเนี่ยเรียกได้ว่าทำแต้มได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ในการเล่น Breakout เนี่ยก็เรียกได้ว่าสามารถใช้งานทดแทนได้ในบางผลัดด้วยแล้วก็มีอย่างในเบรก Wonder Crab เนี่ยมีหยิบมาใช้งานแล้วนะเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ buff มาแล้วค่อนข้างคุ้มค่าในการใช้งานอีกตัวหนึ่งเลยนะครับเรามาต่อกันที่อันดับสองร่วมนะผมผมยกให้เป็นคุกกี้ White Ghost เนาะ White Ghost เนี่ยผมให้ขยับขึ้นมาจาก patch ก่อนที่มันจะเป็นอันดับสามถูกไหมที่ให้ขยับขึ้นมาเนี่ยเพราะใน patch ปัจจุบันเนี่ยทั้งสามด่านตอนนี้เรียกได้ว่า White Ghost ทำแต้มได้ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าทำผลงานได้ดีมากนะผมในการชิงถ้วยทั้งสามด่านเนาะส่วนใน Breakout เนี่ยในเบรกเมืองแห่งผู้วิเศษอาจจะไม่ใช่ main ก็จริงแต่ว่าสามารถหยิบยกย้ายใช้งานได้นะผมส่วนในเบรกหลักเนี่ยอ่ะก็สามารถใช้งานได้เช่นกันก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างคุ้มค่าอีกตัวหนึ่งที่ใช้งานเนาะก็เลยให้อันดับสองคู่กันไปเนาะอันดับสามนะผมผมยกให้เป็นคุกกี้รสสาหร่ายเนาะก็สาหร่ายเนี่ยผมให้ตกลงมานิดนึงจาก patch ก่อนนิดหน่อยนะผมเพราะว่าแต้มเนี่ยมันสู้พวกตัวที่อยู่บน top บนๆนิดหน่อยไม่ได้แต่ถามว่ามันทำแต้มได้โอเคไหมมันก็ยังทำแต้มได้โอเคเล่นได้ทั้งสามด่านแต่ว่ามันก็มีข้อเสียนิดหน่อยตรงที่บางด่านเนี่ยมันต้องเล่นแบบมี trick นิดนึงเพื่อให้สามารถทำแต้มได้เนาะส่วนในการเล่น Breakout เนี่ยก็แน่นอนค่อนข้างดีทั้งสองด่านก็เลยให้อยู่อันดับสามนะครับผมอันดับสามร่วมนะผมผมยกให้เป็นคุกกี้รสพาสเทลเมอแรงเนาะบอกเลยว่าหลังจากที่ปรับมาเนี่ยเรียกได้ว่าทำแต้มได้ดีค่อนข้างจะเยอะมากๆนะผมคือในการเล่นทั้งสามด่านเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งสามด่านเลยแต่ว่าด้วยความที่มันอาจจะมีบางด่านที่แต้มไม่ได้หวือหวามากหรือเซตส่วนใหญ่ที่เล่นเนี่ยมันจะมีความยากในการเล่นระดับหนึ่งนะผมแต่ก็เล่นมาด้วยแต้มที่ค่อนข้างโอเคนะผมก็เลยยกให้เป็นหนึ่งในตัวที่ค่อนข้างโอเคเหมือนกันที่จะปั้นด้วยความที่มันสามารถโยกย้ายไปเล่นเป็นผลัดหนึ่งผลัดสองก็ได้ส่วนในการเล่น Breakout เนี่ยอาจจะไม่ใช่ main ก็จริงแต่ว่าก็เป็นกรณีเดียวกับ White Ghost นะผมก็คือสามารถที่จะโยกย้ายไปเล่นแทนบางผลัดบางตัวได้มันก็เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างดีมากนะแต่ว่ามันติดที่อย่างเดียวตรงที่เซตส่วนใหญ่มันจะเป็นผลัดสองที่แอบเล่นยากนิดนึงนะผมก็เลยให้อยู่อันดับสามไปเนาะ อันดับสี่นะผมผมให้เป็นคุกกี้รสครีมเคอร์แรนเนาะครีมเคอร์แรนเนี่ยเรียกได้ว่าหลังจากปรับมาแม้ว่าแต้มเนี่ยจะสู้พวกตัว top บนๆที่ผมพูดไปก่อนหน้าไม่ได้นะผมแต่ว่ามันก็ยังสามารถทำแต้มได้ค่อนข้างโอเคทั้งสามด่านแล้วก็ไม่ได้เล่นยากมากมายอะไรนะผมดังนั้นถ้าใครที่มีคุกกี้รสครีมเคอร์แรนมาตั้งแต่ patch ที่มันมาตอนแรกอยู่แล้วเนี่ยเรียกได้ว่าหยิบกลับมาใช้ได้ดีมากนะผมถ้าจะปั้นใหม่เนี่ยก็ไม่ใช่ choice ที่แย่นะถ้ามีพวก Blue Slush อยู่แล้วมีสาหร่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีเพราะว่าถ้าปั้นมาเนี่ยแน่นอนว่ามีโอกาสสูงที่จะได้ใช้ไว้เล่นใน Breakout Wonder Crab นะผมก็เลยเป็นตัวที่น่าปั้นเป็นอันดับที่สี่ไปเนาะอันดับห้านะผมผมยกให้เป็นคุกกี้รสคานอรี่เนาะคานอรี่เนี่ยเป็นตัวที่ทำแต้มได้ดีทั้งสามด่านเลยนะอาจจะมีด่านคอนเสิร์ต World Tour ที่อาจจะแต้มน้อยหน่อยแต่ก็ไม่ได้น้อยจนน่าเกลียดนะผมส่วนในด่านอื่นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ค่อนข้างทำแต้มติด top tier เลยแต่ว่าเหตุผลที่ให้อันดับห้าเนี่ยเพราะว่าเซตผลัดสองของมันเนี่ยที่เป็น lobster จังหวะค่อนข้างจะเล่นยากนะผมผมก็เลยให้อยู่เป็นอันดับห้าไปเนาะสำหรับตัวคานอรี่ อันดับห้าร่วมนะผมยกตัวสุดท้ายเนาะผมยกให้เป็นคุกกี้รส Sugar Glass นะผม Sugar Glass เนี่ยในชิงถ้วยถามว่าโหดไหมผมมองว่าไม่โหดมากอยู่ในระดับกลางๆแต่ว่าถ้าเป็นในการเล่น Breakout เนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ main มากนะผมดังนั้นผมเลยมองว่ามันเป็นตัวที่ถ้าปั้นมาเนี่ยค่อนข้างจะได้ใช้ค่อนข้างแน่นอนอยู่แล้วถ้าในการเล่น Breakout นะผมก็เลยยังให้เป็นตัวติด top หน้าปั้นไปแต่ว่าด้วยความที่ชิงถ้วยอย่างที่บอกมันไม่ได้โหดมากก็เลยให้อยู่อันดับห้าไปนะครับผมโอเคก็จบกันไปแล้วสำหรับคุกกี้ผลัดแรกหน้าปั้นประจำ patch นี้เนาะจะสังเกตว่าก็จะเป็นคุกกี้หน้าเดิมๆซะส่วนใหญ่อาจจะมีพวกตัวบางตัวที่อาจจะตกไปบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่ patch นี้มันมีคุกกี้มาใหม่ถึงห้าตัวอะไรเงี้ยรวมตัวใหม่คานอรี่ไปด้วยนะผมก็เลยทำให้ใน patch นี้มันมีตัวที่น่าปั้นดีๆเข้ามาค่อนข้างเยอะนะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับผลัดแรกหน้าปั้นเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดสองหน้าปั้นกันบ้างดีกว่านะครับผมผลัดสองหน้าปั้นอันดับหนึ่งนะผมผมก็ยังยกให้เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิม lobster นะครับ lobster เนี่ยเป็นตัวที่เหมือนเดิมก็คือสามารถเล่นได้กับทุกจังหวะกินกับอะไรก็อร่อยนะครับมันเป็นตัวที่เล่นได้กับทุกเซตแบบทุกเซตจริงๆเลยแล้วมันสามารถใช้งานได้หลากหลายมากมันเป็นเหมือนเป็ดที่ทำหน้าที่ได้หลายอย่างมากนะผมแม้ว่าจะติดข้อเสียตรงที่เล่นยากไปหน่อยก็จริงนะผมแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าข้อดีหลายๆอย่างของมันเนี่ยค่อนข้างกลบข้อเสียตรงจุดนี้ไปได้เกือบหมดเลยนะผมดังนั้นผมก็เลยยกให้เป็น lobster เนี่ยยังเป็นอันดับหนึ่งของผลัดสองที่น่าปั้นเหมือนเดิมใน patch นี้นะครับอันดับสองนะผมผมยกให้เป็นมันฝรั่งเหมือนเดิมเนาะก็มันฝรั่งเนี่ยยังเหมือนเดิมนะคือเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นง่ายทำแต้มได้ดีกับตัวจังหวะพื้นฐานนะผมแม้ว่าใน patch ปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าตัวจังหวะพื้นฐานส่วนใหญ่เนี่ยจะนิยมกลับไปเล่น lobster กันซะมากกว่านะผมแต่ว่ามันฝรั่งเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นตัวที่ดียังเล่นได้อยู่ก็เลยให้อยู่อันดับสองไปแล้วมันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์กับหลายๆด้านด้วยนะผมเล่น Breakout ก็ยังได้อยู่เล่นในชิงถ้วยก็ถือว่าอย่างที่บอกเป็นผลัดสองที่ดีผลัดหนึ่งอาจจะไม่ได้ work มากแต่ก็พอในอยู่ในเกณฑ์เล่นได้นะผมอันดับสามนะผมผมยกให้เป็นคุกกี้รสอกชุนเนาะก็อกชุนเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่ค่อนข้างเรียกได้ว่าทำแต้มได้ดีมากในการเล่นเป็นผลัดสองนะผม สามารถเล่นทำแต้มได้ดีกว่ามันฝรั่งด้วยซ้ำนะ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียนิดนึงตรงที่ระยะทางเนี่ยมันสั้นกว่ามันฝรั่งนะผมความยืดหยุ่นมันก็เลยต่ำกว่า ส่วนในการเล่น Breakout เนี่ยก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะ อาจจะไม่ใช่ตัวที่top main อะไรมากมายนะผมใน patch ปัจจุบันเนาะแต่ถือว่าค่อนข้างใช้งานได้ดีเหมือนกันนะผมอันดับสี่นะผมผมยกให้เป็นคุกกี้รสลองเดอชาเนาะก็ลองเดอชาเนี่ยผมให้ตกอันดับมานิดหน่อยนะ เพราะว่าด้วยความที่ผมมองว่าพาสเทลค่อนข้างทำหน้าที่ได้ดีกว่า มันใกล้เคียงกับอกชุนมากกว่า แล้วก็ใน patch ปัจจุบันเนี่ยเห็นลองเดอชาในการเล่นเป็นผลัดสองชิงถ้วยค่อนข้างน้อยลงค่อนข้างเยอะนะสำหรับเซตทำแต้ม แม้ว่ามันจะเล่นได้มันก็แต้มอาจจะไม่ได้สู้พวกตัวอื่นนะแต่ก็ยังถือว่าเป็นตัวที่เล่น Breakout ได้ค่อนข้างดีอยู่ดีนะ อันดับ ห้า อันดับสุดท้ายนะผมยกให้เป็นคุกกี้รสแมจากวาเนาะแมจากวาเนี่ยมันจะเล่นสำหรับเป็นตัวที่เก็บขวดเลือดใหญ่หนึ่งขวดนะผมซึ่งในเซตทำแต้มส่วนใหญ่เนี่ยอ่ามันจะไม่ค่อยมีจังหวะนั้นเท่าไหร่นะผมจะมีค่อนข้างน้อยเนาะที่เป็น meta ก็หลักๆจะมีเซตหงถูกไหมที่อยู่ใน meta ปัจจุบันแล้วก็อีกเซตจะเป็นบลูซัสใส่ไข่นะผมที่จะได้เห็นเซตของแมจากวาเนาะ แล้วก็ตัวของแมจากวาเนี่ยมันก็จะมีสามารถทดแทนได้ด้วย Blue Slash ด้วยใน patch ปัจจุบันนะผมก็เลยให้อยู่อันดับ ห้า ไปเนาะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับผลัดสองหน้าปั้นนะผมก็จะสังเกตได้ว่าก็จะมีตัวบางตัวที่เป็นตัว top meta แต่ว่าผมไม่ได้จัดอยู่ในตัว top หน้าปั้นนะ เพราะว่าบางตัวเนี่ยมันเป็นตัวที่เอาไว้เล่นเฉพาะเซตเฉพาะด่านนะผมมันทำให้ปั้นมาเนี่ยมันไม่ได้คุ้มค่าที่จะใช้งานขนาดนั้นเนาะก็เลยไม่ให้ติด top ไปนะครับโอเค ทีนี้เรามาต่อกันที่หัวข้อต่อไปเนาะก็คือคุกกี้ที่ความน่าปั้น drop ลงหรือไม่ค่อยน่าปั้นกันนะผมก็จริงๆหลักๆเนี่ยในแผ่นนี้มันจะมีตัวหลักแค่ตัวเดียวเนาะก็คือรสพริกนะผมรสพริกเนี่ยเป็นตัวผลัดสองที่เอาจริงๆทำแต้มได้ค่อนข้างดีนะเพราะว่ามันมีความสามารถในการเพิ่มคะแนนทำลายสีขวางที่ค่อนข้างเยอะมากแล้วก็มีความสามารถในการคืนชีพจาก candy พิเศษนะผมแต่ด้วยความที่มันเป็นตัวที่ได้คะแนนจากการทำลายอย่างเดียวมันทำให้มันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเฉพาะทางมากๆในการทำแต้มนะครับผมผมก็เลยมองว่ามันไม่ค่อยน่าปั้นเท่าไหร่เนาะส่วนพวกตัวอื่นๆที่นอกเหนือจากคุกกี้รสพริกก็จะเป็นตัวที่ผมเคยพูดกันไปหมดแล้วนะว่าไม่น่าปั้นเพราะอะไรนะครับ แล้วก็บางตัวที่อาจจะหลุดจากโผ meta ไม่ว่าจะเป็นไฮเดรนเยียคาปูชิโน่มะเฟืองวอลนัทอะไรพวกเนี้ยถามว่ายังใช้งานได้ดีอยู่ไหมจริงๆมันยังใช้งานได้นะอืมมันยังทำแต้มได้โอเคอยู่แต่แค่ในบรรดาตัว top อะผมมองว่ามันมีตัวที่ใช้งานได้ดีกว่าแค่นั้นเองนะครับโอเคทีนี้เรามาพูดถึงคุกกี้ Legendary นะผม Legendary เนี่ยผมจะให้ยืนพื้นในปัจจุบันมีอยู่สามตัวเนาะก็จะมีหงน้ำตาลนักธนูแล้วก็เจ้าทะเลลึกนะผมก็ในบรรดาสามตัวเนี้ยผมให้เจ๊หงดีสุดนะเพราะว่าเป็นตัวที่เล่นทำแต้มได้ดีที่สุดเป็นอันดับหนึ่งทั้งสามด่านเลยนะผมและในการเล่น Breakout ปัจจุบันก็ค่อนข้างจะ main มากนะส่วนนักธนูแล้วก็เจ้าทะเลลึกเนี่ยผมมองว่าในชิงถ้วยปัจจุบันก็ค่อนข้างยังโหดอยู่นะเป็นประมาณอันดับสองอะไรเงี้ยอ่ะลองจากหงนะผมถ้าจะต้องเลือกปั้นหนึ่งในสามตัวเนี่ยผมก็ยังให้หงดีสุดนะแต่ก็ต้องพูดตามตรงว่า Legendary เนี่ยมันใช้ทรัพยากรในการทำค่อนข้างเยอะนะผมมองว่าถ้าไม่มีทรัพยากรมากพอที่จะปั้นให้ตันภายในหนึ่งเดือนยังยืนยันคำเดิมนะ ถ้าเกินเดือนนี้ไปปุ๊บยังทำหงไม่ตันผมแนะนำให้เทเลยนะผมให้รอตัว Legendary ใหม่ที่จะมา ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะมาประมาณสักต้นปีหน้าอะไรเงี้ยมาแน่นอนนะผมแต่ถ้าใครแบบคิดว่าโอเคเรารับแรงกระแทกได้ก็ลองปั้นดู ส่วนพวกนักธนูกับเจ้าทะเลเนี่ยผมจะไม่ค่อยแนะนำแล้วใน patch ปัจจุบันนะผมด้วยความที่มันมีตัวที่ดีกว่าอย่างหงมาละ แต่ต้องพูดเลยว่าในปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าหงมันจะเป็นอันดับหนึ่งก็จริงนะผมแต่คุกกี้ epic หลายๆเซตหลายๆตัวทำแต้มได้ค่อนข้างไล่เลี่ยกับหงมาเยอะมากเลยนะ ปัจจุบันเนี่ยมันตามเฉลี่ยไล่เลี่ยอยู่ที่ประมาณแบบสิบล้านห้าล้านเองนะผมซึ่งผมมองว่ามันไม่ได้เยอะเลยนะ ดังนั้นถ้าใครคิดว่ามันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นก็ไม่ได้จำเป็นต้องปั้นก็ได้สำหรับคุกกี้ Legendary เพราะว่ามันมีตัว epic ที่สามารถหาลู่ทางมาใช้งานทดแทนได้ค่อนข้างเยอะในปัจจุบันนะผมโอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคุกกี้ Legendary นะครับโอเคก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับคุกกี้น่าปั้นประจำ patch นี้เนาะก็เรียกได้ว่าตัวที่ buff มาใหม่ ห้า ตัวเนี่ยค่อนข้างส่งผลกับ meta เยอะนะ โดยเฉพาะ Butter Pretzel Cream Currant แล้วก็พาสเทลเนี่ยสามตัวนี้ค่อนข้างส่งผลกับ meta top พอสมควรนะใครถ้ามีตัวเก่ามาอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างหยิบมาใช้งานได้ดีเยอะขึ้นเยอะเลยนะ ส่วนคานอรี่เนี่ยผมมองว่ามันจะเป็นในเชิงของปั้นมาเพื่อใช้ในทางการทำกิจกรรมมากกว่า พอหมดกิจกรรมไปแล้วเนี่ยผมอาจจะให้ความน่าปั้นมันลดลงไปมากกว่านี้อีกด้วยซ้ำนะเพราะว่ามันติดในเรื่องของความเล่นยากแล้วก็มันตัวมันไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่เนาะโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับคุกกี้น่าปั้นนะครับโอเค ทีนี้เรามาต่อกันที่สัตว์เลี้ยงนะผมสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมให้เหมือนเดิมก็คือปั้นคู่กับสัตว์เลี้ยงคู่หูนะครับผมก็ถ้าปั้นตัวบัตเตอร์เราก็ปั้นกับดินสอสี เราปั้นตัวของครีมเคอร์แลนเราก็ปั้นกับเม่นดำนะผมตัวสัตว์เลี้ยงคู่ combo โบนัสเนี่ยมันให้แต้มค่อนข้างเยอะนะผมมันค่อนข้างสำคัญเมื่อเทียบกับการเล่นที่ไม่มี combo เนาะการเล่นที่ไม่มี combo เนี่ยเราส่วนใหญ่เราจะเล่นกับพวกตัวสัตว์เลี้ยงชุบมากกว่า ซึ่งเราก็จะได้เห็นในการเล่น Breakout เป็นหลักนะผมโอเคเรามาต่อกันที่สมบัติกันนะผมผมจะขอพูดถึงสมบัติทำแต้มที่ค่อนข้างน่าปั้นใน patch นี้เนาะชิ้นแรกก็จะเป็นเข็มทิศสวงสวรรค์นะผมเข็มทิศเนี่ยผมยกให้เป็นชิ้นที่น่าปั้นที่สุดใน patch นี้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นชิ้นที่นอกจากให้แต้มที่ค่อนข้างโอเคแล้วเนี่ย มันจะเป็นสมบัติที่ให้กับซูเปอร์แม่เหล็กด้วยนะซึ่งการให้ซูเปอร์แม่เหล็กเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญกับคุกกี้ epic หลาย ๆ ตัวมาก เพราะว่าคุกกี้ epic ส่วนใหญ่เนี่ยโดยเฉลี่ยมันจะไม่มีซูเปอร์แม่เหล็กติดตัวมานะผมการใส่สมบัติชิ้นนี้มันจะเป็นเหมือนตัวช่วยที่ทำให้คุกกี้ทำแต้มเพิ่มขึ้นได้เยอะด้วยนะ เพราะว่ามันสามารถดูดเยลลี่ติดปีกได้นะผมก็ถ้าใครจะหาสมบัติทำแต้มดีๆเนี่ยผมยกให้เข็มทิศเป็นชิ้นที่ดีที่สุดใน patch นี้เลยนะครับ ส่วนพวกชิ้นอื่นเนี่ยผมจะเหมือนเดิมนะ ชิ้นแรกก็จะเป็นเข็มกลัดผีเสื้อเพื่อนซี้ ชิ้น สอง เป็นสติกเกอร์ยันไล่วิญญาณ ชิ้น สาม เป็นโคมส่องท่องราตรี ชิ้น สี่ เป็นต๊อกนุ่มนิ่ม สาม สี ห้า ประมวลกฎหมายยักษ์ หก ค้อนปอกวอลนัท เจ็ด กล้องแชร์อเนกประสงค์ แปด ไม้ตีไข่ครีมเยลลี่นะผมผมยกให้เป็น แปด ชิ้นนี้ที่ค่อนข้างโอเคที่จะปั้นมาใช้งานนะผมส่วนชิ้นอื่นเนี่ยอย่างชิ้นที่ผมอาจจะให้ตกไปก็จะเป็นบัวรดน้ำโตไวกับขนนกน้ำตาลออโรรานะผมถามว่าทำไมให้ตกไป ขอพูดถึงขนนกก่อนละกันนะครับผมขนนกเนี่ยเป็นชิ้นที่ผมมองว่ามันแอบจะใช้งานยากนิดหน่อย เพราะว่าในการใช้งานเนี่ยมันจำเป็นต้องกระโดดเพื่อใช้งานนะผมมันทำให้ไม่เหมาะกับเล่นกับคุกกี้บางตัว เพราะคุกกี้บางตัวเนี่ยตอนใช้ skill มันกระโดดไม่ได้นะผมถ้ามันใช้ skill อยู่แล้วมันกระโดดไม่ได้อะมันก็กลายเป็นว่ามันต้องค้าง stack ของสมบัติเอาไว้ ก็ทำให้สมบัติเนี่ยไม่สามารถใช้งานทำแต้มได้นะก็เลยเป็นชิ้นที่จะใช้งานยากนิดนึงเนาะส่วนอีกชิ้นอย่างบัวรดน้ำถามว่ามันแย่ลงไหมจริงๆมันไม่ได้แย่ลงนะ แต่แค่มันมีชิ้นที่ดีกว่าแล้วผมมองว่าปัจจุบันชิ้นมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะมันเหมือนเป็นตัวเลือกรองๆก็ใกล้เคียงกับหอยมุกใกล้เคียงกับขนนกน้ำตาลออร่าใกล้เคียงกับเรือดำน้ำอะไรเงี้ยอ่ะมันจะเป็นเหมือนชิ้นรองๆที่ไว้ใช้มากกว่านะผมใน patch ปัจจุบันผมก็เลยไม่ได้มองว่ามันน่าใช้มากมายอะไรขนาดนั้น ทีนี้เรามาพูดถึงสมบัติเฉพาะทางกันบ้างนะผมสมบัติเฉพาะทางผมขอพูดถึงชนิดแรกก่อนก็จะเป็นเรื่องของสมบัติสายเยลลี่หมีนะผมที่หลักๆที่เห็นใน meta เนี่ยก็จะมีเรื่องของผีหมีถั่วหมีแล้วก็ถุงมือ อี ซี เงาะถุงมือ อี ซี เงาะเนี่ยเราไว้เล่นด่านตัวของอ่าคอนเสิร์ต World Tour นะผมส่วนผีหมีถั่วหมีเนี่ยเราจะได้เห็นในการเล่นตัวของด่านมหกรรมกีฬาเป็นหลักนะผมก็ถือว่าสามชิ้นนี้ในช่วง meta นี้ในเรื่องของชิงถ้วยจะได้ใช้เยอะเนาะส่วนในการเล่น Breakout เนี่ยถ้าเป็นเบรกเมืองแห่งผู้วิเศษจะไม่ค่อยเห็นสายหมีเท่าไหร่เพราะว่าอ่ามันไม่ค่อยมีเยลลี่หมีเก็บเยอะนะผมแต่ถ้าเป็นในด่านตัวของ Wonder Crab เนี่ยมันจะได้ใช้งานชิ้นอื่นด้วยทั้งแหวนหมีบิงซูหมีน้ำแข็งหรือไม่ว่าจะเป็นตัวของสปอตไลท์มันจะมีโอกาสได้ใช้นะครับผมดังนั้นผมมองว่าถ้าเป็นในเรื่องของชิ้นไหนสำคัญสุดเนี่ยผมจะมองว่าสามชิ้นที่ผมพูดไปสามชิ้นแรกอย่างผีหมีถั่วหมีแล้วก็ถุงมือเนี่ยจะค่อนข้างดีสุดเพราะว่าตอนนี้ในชิงถ้วยมันได้ใช้ด้วยนั่นเองนะครับสมบัติชนิดต่อไปก็จะเป็นสมบัติสายเยลลี่นะผมชิ้นเดียวที่ผมมองว่าเป็นสายเยลลี่แล้วยังใช้งานได้ดีก็จะมีแค่ลูกโป่ง candy นะลูกโป่ง candy apple เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างดีทั้งในการเล่นชิงถ้วยนะผมแล้วก็ในการเล่น Breakout เลย Breakout เนี่ยค่อนข้างแน่นอนอยู่แล้วส่วนในการเล่นชิงถ้วยเนี่ยมันจะเหมาะเล่นกับเซตที่เป็นผลิตเยลลี่ได้ก็จะมีเซตของไฮเดรนเยียเซตที่เล่นกับไดโนดอกไม้น้ำก็โอเคนะผมแล้วก็เซตที่น่าจะสำคัญที่สุดก็จะเป็นเซตของหงน้ำตาลที่เล่นกับสมบัติชิ้นนี้ค่อนข้างทำแต้มได้ดีมากนะผมก็เลยยกให้เป็นหนึ่งในชิ้นที่ดีอีกชิ้นหนึ่งใน patch นี้นะสมบัติประเภทต่อมาก็จะเป็นสมบัติสาย speed นะผมก็จะเป็นพวกกองใหญ่มันจูหุ่นไล่กาก้อนไหมพรมพวกเนี้ยจะเป็นชิ้นที่ค่อนข้างจะในปัจจุบันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ในการเล่นชิงถ้วยเพราะว่าเซตทำแต้มสาย speed มันค่อนข้างตายหายจากไปเยอะนะผมเราจะเห็นหลักๆในการเล่น Breakout มากกว่าเนาะในปัจจุบันก็เลยความสำคัญจะไม่ได้สูงมากนะผมสำหรับสมบัติประเภทนี้หลักๆที่ได้เห็นในชิงถ้วยเราก็จะเห็นแค่ตัวของเซตหลักๆเนี่ยจะมีเจ้าทะเลลึกตัวเดียวนะปัจจุบันที่ได้เห็นได้ใช้นะผมต่อมาก็จะเป็นสมบัติ Legendary นะผมสมบัติ Legendary เนี่ยมันก็จะมีสามชิ้นเหมือนเดิมก็จะมีตะเกียง หยดเพลิง แล้วก็เมล็ดชีวิตนะผม ซึ่งในบรรดา สาม ชิ้นผมก็ยังให้ตะเกียงเป็นชิ้นที่ดีที่สุดเหมือนเดิมนะ แต่ในช่วงกลางเดือนนี้ผมโน้ตไว้ก่อนนะผมมันจะมีสมบัติ Legendary ใหม่มา ซึ่งสมบัติ Legendary ใหม่เนี่ย เท่าที่เราดูความสามารถมันจะเป็นสมบัติสายผลิตเยลลี่นะผมซึ่งดังนั้นผมเลยยังมองว่าตะเกียงน่าจะยังเป็นชิ้นที่ดีที่สุดใน patch ปัจจุบันเหมือนเดิม เพราะว่าด้วยความที่สมบัติ Legendary ใหม่มาเนี่ย มันเป็นสายผลิตเยลลี่ มันก็เลยอาจจะไม่ได้เหมาะเล่นกับทุกตัวนะผมผมเลยยังให้ภาษีตะเกียงน่าจะดีสุดนะ ดังนั้นถ้าใครยังปั้นตะเกียงอยู่ผมมองว่ายังใช้งานได้ดีนะผมแต่ถ้าสมมติว่าไม่มีหรือมีเลเวลน้อยถามว่ามันสำคัญแล้วจำเป็นต้องปั้นไหมผมมองว่าไม่ได้จำเป็นแล้วก็ไม่ได้สำคัญมากมายนะผมมันสามารถหาสมบัติ epic มาใช้งานทดแทนได้ค่อนข้างดีเนาะ ผมก็เลยมองว่าสมบัติ Legendary เนี่ยมันเป็นในเชิงของทางเลือกแล้วกันเนาะ มีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไร ถ้ามีก็แต้มดีกว่าเดิมขึ้นมานิดนึงประมาณสัก สี่ห้า ล้านอะไรอย่างนี้นะครับผม สมบัติที่ควรมีติด ไอ ดี ไว้ผมมองไว้ สาม ชิ้นนะ ชิ้นแรกก็จะเป็นเครื่องยนต์นะผม เครื่องยนต์เนี่ยมันช่วยเติม speed สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันทำให้หลาย ๆ เซตทำแต้มเนี่ยสามารถต่อเติมระยะไปถึงเก็บขวดเลือดได้นะผมมันทำให้หลาย ๆ เซตค่อนข้างทำแต้มได้ดีขึ้นเยอะ มันก็เลยเป็นชิ้นที่ผมมองว่าควรมีติด ไอ ดี ไว้อย่างน้อยทำไว้สักหนึ่งเวลก็ยังดี เพราะว่าเวลหนึ่งเนี่ยมันก็ให้ speed สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะผมชิ้นต่อมาก็จะเป็นแผนที่นะผมแผนที่เนี่ยผมบอกเลยว่าในปัจจุบันเนี่ยความสำคัญก็ค่อนข้าง drop ลงเยอะนะ เพราะว่าหลาย ๆ เซตอาจจะไม่ค่อยได้ใช้มากนะผมแต่ผมมองว่ายังไงมันก็ควรมีติด ไอ ดี ไว้อยู่ดีนะ เพราะว่ามันเป็นสมบัติเป็ดที่ช่วยได้เยอะนะผมมันให้ทั้งลูกไฟเพิ่มระยะทางให้รีเลือดด้วย ให้แต้มก็ได้นะผมก็เลยเป็นชิ้นที่ยังดีเหมือนเดิม แต่ว่าในปัจจุบันก็จะได้ใช้น้อยหน่อยเนาะ ชิ้นสุดท้ายนะผมผมยกให้เป็นไข่คืนชีพสีแดง ไข่คืนชีพสีแดงเนี่ยยังเป็นชิ้นที่เรียกได้ว่าค่อนข้างตอบโจทย์กันหลายๆเซตในการเล่น Breakout เนี่ยได้ได้ใช้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมส่วนในการเล่นชิงถ้วยก็จะมีบางเซตที่สามารถใช้งานได้ อย่างเซตของ Blue Slash หรือเซตบางเซตที่เอาไว้ต่อเติมระยะเอาไว้เล่นพลิกแพลงอะไรเงี้ย ถือว่าเป็นชิ้นที่ดีนะผมก็เลยแนะนำว่าควรมีติด ไอ ดี ไว้เหมือนกันเนาะโอเค ก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับคลิป patch นี้ปั้นอะไรดีเนาะก็ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถ comment ถามไว้ได้นะผมโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย